ค่ะทุกคนวิดีโอนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีเทรดใน Dero นะคะในรูปแบบของ Indicator จะเป็นอย่างไรนั้นตามตุ๊กตามาเลยค่ะ ส่วนรูปแบบของ Indicator เวลาที่ทุกคนเข้ามาเนาะในหน้าเทรดไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าโน้ตบุ๊ก iPad นะคะก็จะเห็นนะคะให้ทุกคนมองมาที่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเห็นคำว่า Indicator ตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปเนาะหลังจากนั้นที่ทุกคนกด Indicator ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนาะทุกคนจะเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าตรงนี้คืออะไรนะคะ แนะนำให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้ กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Oscillator นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Summary และก็ Moving Moving Average นะคะ กดเข้าไปก็จะมีคำอธิบายในนั้นว่าแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรเนาะ แต่วันนี้ที่ตุ๊กตาจะมาแนะนำวิธีการเทรดที่ตามตาม indicator นะคะ ก็คือให้ทุกคนสังเกตไปที่นะคะเข็มนาฬิกาเนาะแต่ละแต่ละปุ่มแต่ละรูปแบบก็จะมีเข็มนาฬิกาอยู่ และแต่ละจุดก็จะมีบ่งบอกว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ Oscillator เลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ Oscillator ก็จะมีให้ทุกคนสังเกตเนาะ มันจะเหมือนกันเลยสาม สามรูปแบบนี้จะเหมือนกันนะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็น sell นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะเป็น sell ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือ sell หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ และตรงนี้ก็คือ sideway นะคะ ตรงนี้ก็คือ buy หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือ buy ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และตรงนี้ก็คือ buy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือ strong buy นั่นเอง แล้วก็ buy ปกตินะคะ ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือ strong buy buy แบบแข็งแรงนะคะ อันนี้ก็คือ sideway นั่นเองทุกคน ตรงกลางนะคะ ไม่เทรดเนาะ sideway นะคะ และตรงนี้ก็คือ sell หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่า sell ที่ไม่แข็งแรงนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ขอโทษค่ะ และตรงนี้ก็คือ strong sell ก็คือ sell ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ strong sell นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนสังเกตว่าถ้าเข็มนาฬิกาตรงนี้นะคะ หมุนไปฝั่งไหนให้ทุกคน follow ฝั่งนั้นนะคะ เช่นเดียวกันกับ summary เช่นเดียวกันกับ moving average ก็เหมือนกันนะคะอะมาวิเคราะห์ตอนนี้เลยค่ะ สังเกตเข็มนาฬิกาทางฝั่งฝั่งซ้ายของ Oscillator นะคะ จะอยู่ตรงกลางก็คือ sideway ทุกคนสังเกตตรงนี้ sell นะคะ สี่ แล้วก็ buy สาม แล้วก็ neutral ก็คือ สอง ตรงเนี้ยก็เราจะเทแนวโน้มไปก็คือ sideway ก็คือเราจะไม่วิเคราะห์ละตรงเนี้ยเพราะวิเคราะห์ไม่ได้เนาะ ต่อมามาดูตัวที่ สอง นะคะ summary summary ทุกคนสังเกตว่าแนวโน้มอ่ะจะไปฝั่ง buy นะคะ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ นะคะ ก็คือ buy ตรงนี้นะคะ แล้วมาสังเกตฝั่งตัวเลขนะคะ buy สิบห้า นะคะ ก็ sell สอง neutral สอง นะคะ แต่แนวโน้มก็คือฝั่ง buy นะคะ สิบห้า นั่นเอง ต่อมาค่ะ มาดูตัวที่สามนะคะ ก็คือฝั่ง sell นะคะ ศูนย์ นะคะ neutral ศูนย์ นะคะ แต่ว่า buy นี่ก็คือแข็งแรงมากเลยก็คือ สิบสอง แล้วก็ไอตัวเข็มนาฬิกาก็ชี้ไปนะคะ strong buy เลยนะคะ งั้นออเดอร์นี้นะคะ ให้ทุกคนดู สอง ใน สาม หรือว่า สาม ใน สาม นะคะ ถ้าฝั่งไหนเยอะกว่าให้ออกออเดอร์ฝั่งนั้น เช่นอย่างตอนนี้นะคะ มี buy ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็มี strong buy อีกนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งก็เป็น สอง ละ ฉะนั้นออเดอร์นี้เรามั่นใจที่จะ buy นะคะ อันนี้ทุกคนพอเข้าใจไหมเอ่ย แต่ถ้าสมมุติตัวนี้ออก sell ก็ยัง buy อยู่ดี เพราะว่า buy สอง ใช่ไหมคะ ตัวนี้ buy ตัวที่หนึ่งอ่ะ ตัวนี้ buy ตัวที่สอง แต่ตัวเนี้ยแค่ sell ตัวเดียว อย่างน้อยตัวเนี้ย อันเนี้ย buy เนี่ย มันเยอะกว่าใช่ไหมคะ มันเยอะกว่า sell สองใน สองใน สาม ก็คือเยอะกว่าก็เราก็เราเลือก buy ไปนะคะ แต่ถ้าสมมุติตัวนี้ก็เป็น buy เหมือนกันนะคะ อ่ะ บอกว่า buy เหมือนกันยิ่งมั่นใจเลยก็คือ สาม ใน สาม แล้วก็ออกออเดอร์ buy ไปเลยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสมมุติตลาดเป็น sell หรือ strong sell เราก็เลือกที่จะออกออเดอร์ sell นะคะ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ที่เรากำลังเรียนรู้อยู่ ทุกอย่างตอนนี้ใน indicator บอกว่า buy เราก็จะ buy ตามนะคะ นี่ก็คือสูตรนะคะ การเทรดตาม indicator ให้ทุกคนลองไปใช้ดูนะคะ เห็นผลยังไง ไม่เห็นผลยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะ แล้วฝากนะคะทุกคนติดตาม เดี๋ยวจะมีวิดีโอออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันเรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ